สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย เรามาชมตัวเลขกันหน่อยนะครับผม ชมตัวเลข ชมตัวเลข เลขชุดปู่ดำปู่ขาวล่ะครับ จะปังไหมในงวดนี้ งวดที่แล้วเขียนให้เป็นตัวเข้าปังปังนะครับผม เตรียมไว้แล้วชมเลยนะครับผม ปู่เยี่ยมเขียนให้ดูหน่อย ขออนุญาตเข้าไปในโลกวิญญาณปู่ดำปู่ขาวกันนะครับผม สาธุอสังสุลไกไสยุทธสุดยอดสลอดสอดอินตาพุทธาลักขณาออนตาสุขังสุขังปู่เยี่ยมเขียนให้ดูหน่อย อ้าว 4เหมือน 7 7เหมือน 4ปี36อ้าวเขียน9วิ่งใส่3แล้วครับ ปี36ปี36ปี36งานนะปู่เขียนให้ตัวไหนบ้างครับผม304 189นะฮะปี36อ้าวปู่กินอะไรปู่ให้กินอะไร ปู่ให้กินปลานะฮะ อ้าวกินปลานี่ระวังนะบ้านไหนกินปลาเป็นมีแต่กินปลาตายปู่ว่า มีปลาก็ต้องมี8แล้วครับ ถ้ามี8ก็ต้องมี7ว่าไปอย่างนั้นนะฮะ นำส่งนำส่ง ปู่เป็นอะไรนำส่ง นำส่งลูกหลานหน่อยปู่ ขอตัวเลขนำส่งปู่ อ้าวปู่ว่าเป็นเด็กนำส่งว่างั้น เป็นเด็กน้อยนำส่งเหมือนเดิมนะฮะ อ้าวเด็กน้อยปู่ เด็กขนาดไหนปู่เด็กน้อยๆอุ้มไปเลยว่างั้นปู่ว่า เป็นเด็กน้อยนำส่งนะ ปู่เป็นเด็กน้อยนำส่ง ปู่ให้กินปลานะ เอาขออนุญาตปู่ เขียนให้ชมได้ไหม ปี36นี่6ชี้มาทางอะไร0กับ3นี่ผ่าน4ผ่าน7นี่ระวังนะครับผม6กับ9ตัวเดียวกัน ให้ระวังที่90 98 97 94ระวังชุดนี้นะครับผม ขอฟัง3ตัวหน่อยปู9วิ่งใส่2ข้ามมา1ข้ามมา1มา7นะ ข้ามมา8 9 8 1นี่ระวังนี่ จะเป็นชุดบนได้นะฮะ4 1 4 1 8เอาข้ามมาทางนี้408ได้นี่40 408 3กับ8 917 719มันอยู่แถวๆนี้นะฮะ อยู่แถวๆนี้อยู่แถวๆนี้ งวดประจำวันที่1เขียนงวดประจำวันให้หน่อย1 กค 65นะครับผม เลขปู่ดำปู่ขาว307 7ก็เหมือน4นะมันไม่หางยาวลึกๆนะเขียนเหมือน4เลยนะ แล้วก็ ตัวไหนล่ะ1 8 9นะ9นี่หางยาว ลากยาวเลยนะคอมมา ทางนี้เลย งวดก่อนก็9วิ่งมาใส่2นี่แหละออก92ตรงนี้นะปู่ยังเขียนให้อยู่นะ กินปลากินปลานะ เด็กน้อยนำส่งเหมือนเดิม นะระวังให้ดีนะมีปลาต้องมีเกล็ดนะ มีปลาต้องมีเกียรติ มีปลาต้องมีเกียรตินี่ชอบมาด้วยกัน781 789เหรอ ตียากนะเลขที่คนตีไม่ออกบอกไม่เป็นเนี่ยเลขปู่ดำปู่ขาวนี่แหละ แต่เขียนให้ออกมาก็ ถูกกันทุกงวดนะครับผม ดูดีๆนะครับผมดูดีๆดูดีๆดูดีๆตัว6หรือ9เนี่ยหางมันชี้เป็นการชี้แนวทางนะ บอกว่าฝั่งล่างอยู่ทางนี้ไหม ฝั่งบนจะอยู่จุดนี้ไหมนะฮะ ปี36 6วิ่งผ่าน0ผ่าน3 60หรือ63 64แต่ปู่เยี่ยมชอบเป็น9มากกว่านะ ท่านเขียนอย่างเงี้ยมักเป็น9นะ90 98 97 94นะครับผมหรือว่าจะไปที่92 981 918 418 814เอาขยำกันอยู่ตรงนี้แหละ ตัวเลข ปู่ดำปู่ขาวเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง มิได้ ให้เล่นการพนันอะไรอื่นแต่อย่างใดนะครับนำไป เป็นแนวทางให้ชมเก็บสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วกันนะครับผม ในชุดนี้ จะหมดเวลาแล้วนะครับผมปู่เยี่ยมลาแล้วลาแล้วอำลาอำลา เช้าวันนี้อากาศก็แจ่มใส ฝนละ หายไปเลยนะฮะมาแล้วหายไปนะฮะ ไม่รู้ไปไหน ปู่เยี่ยมก็ ขออำลาพาจากนะครับ ในคลิปสั้นๆกันแล้วกัน คลิปชุดปู่ดำปู่ขาวก็ให้โชคดีกันแล้วกันนะ ปู่ให้กินปลาปู่ให้กินปลา ละ ผู้ใดกินปลาเปลี่ยนลาเขากินปลาตายตัวละคนว่า กินปลาตายก็80หรือปู่ เคยเจอนะปู่ดำปู่ขาวอยู่วัดน้ำคลองมีคล้องให้พ่อตี อยู่กุมภาวะปีแหละครับปู่เยี่ยมก็มาให้เลขของท่านขาดหายไปก็นำมาสร้างสรรค์ ฝากไว้ในช่อง YouTube กันต่อ โอ้ยสมัยก่อนคนไม่เอาเยอะนะประทับทรงได้กันทุกเที่ยวแหละครับผม แต่ว่าไม่บอกตรงๆ เขียนให้มั่งใครมีโชคก็ขอดฝ้ายให้มั่งนะ เอาฝ้ายให้กี่เส้นก็ออกตามนั้นตามนั้นนะฮะ ก็พิลึกพิลั่นอยู่ปู่ดำปู่ขาวนะฮะ ปู่อยู่วัดน้ำคลองมีคล้องให้พ่อตี หนีไฟแดงไฟดำปู่ ท่านก็ว่าไปนะฮะ ประทับทรงบ้านแม่ทามา 20 ปีนะ ตอนนี้ร่างทรงก็ไปกันหมดแล้ว ไม่มีใครเป็นร่างให้ ปู่เยี่ยมก็จำได้แต่คาถาท่านละไปบ่อย อสังสูรไกไสยุทธสุดยอดสลอดสอดอิตา พุทธาลักขณา ออนตาสุขังสุขัง มันว่า ปู่เยี่ยมได้มาแล้วก็มาสวดนะครับผม ก็พอใช้ได้อยู่นะครับผม โอเค อำลาพาจากเท่านี้นะครับ มีไม่อด หมดไม่มีทุกท่านนะครับผม ร่ำรวย ร่ำรวย ลาแล้ว ลาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม